โอเคค่ะ วันนี้นะคะ อาหารเช้ามาแล้วนะคะ ได้ยินเสียงแต่ว่าเรายังไม่ทันได้เอาขึ้น สิมีคนไหมเอ่ย ไม่มีใครเลย โอเค อาหารเช้ามาแล้ว ดูซิว่าวันนี้มีอะไรทานบ้าง
งานนี้จะเป็นอย่างไร ไปชมกันครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาตอบคำถามเรื่องการสมัคร YouTube นะคะ มี FC ถามมา <laughs> ก็เลยมาตอบคำถามว่าเราสมัครยังไง สมัครกับอะไรอะไรอย่างนี้ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเปิด Gmail ก่อน การเปิด Gmail เราก็เปิดใน Google Chrome โดยใช้โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ของเราอะไรเงี้ย ในการเปิด พูดง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือพอเปิดเข้าไปแล้วพอเราได้เขาจะมีรหัสให้เราเข้าไปนะคะ แต่เขาไม่ได้ให้เราอ่ะเขาก็ให้เราตั้งเองก็ได้ หรือว่าเราจะตั้งเป็นเมลของ Gmail ของเราเองก็ได้ แต่ว่าเขาก็จะมี3 ช้อยให้เราเลือกนะคะ เหมือนให้เราคิดง่ายๆ ให้เราแบบจำง่ายๆอะไรประมาณนี้ เขาก็จะมีแบบให้เราเลือกอะไรเงี้ย ส่วนตัวเองก็คือเลือกเอาง่ายๆอะไรอย่างงี้ เพราะว่าเป็นคนที่แบบความจำน้อยอะไรเงี้ย แล้วพอเราได้Gmail เราต้องใส่รหัสที่ว่าให้เราจำได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราสมัครเข้าไปแล้วเราจำรหัสผ่านของเราไม่ได้ เราก็จะไปเข้า YouTube ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ในการเข้าระบบของช่อง YouTube ด้วยอย่างเงี้ย Gmail ก็สำคัญ แล้วก็รหัสผ่านก็สำคัญ อย่าลืมนะคะ ถ้าจะสมัคร YouTube ค่ะ